เฮ้ยวันนี้กินอะไรดีวะ ชาบูดีกว่า ไปกินชาบูไหม ชาบูชาบูชาบู เฮ้ยตอบมาดี ว่าไง
มึงทำอะไรเนี่ย
เปลือกกวาง
คุยกับกวาง
ใช่
เขาคุยเรื่องอะไรวะ
อ๋อคุยว่าเย็นนี้จะไปกินชาบูกันหน่อย นี่มันบอกชาบูชาบูชาบู
ไม่ หมูกระทะ
ชาบู
กระทะหมูกระทะ
ชาบู
หมูกระทะ
มันฟังดีๆฟังดีๆฟังดีๆ
ชาบู หมูกระทะ
ชาบู
มันพูดหมูกระทะเพื่อนโอ้หมูกระทะ
มันบอกชาบู ชาบู
หมูกระทะ
ฟังดีๆฟังดีๆ
หมูหมูกระ
จากที่เราทะเลาะกันเมื่อกี้นะครับวันนี้เราก็จะมาหาข้อสรุปกันนะครับผมว่า
ครับ
อืม
อืมข้อดีข้อเสียของหมูกระทะแล้วก็ชาบูมันแตกต่างกันยังไงครับผม
เหนื่อยเนาะ
เออ
อืมเหนื่อยจริงทะเลาะเมื่อกี้เหนื่อย ให้ไอ้บอกข้อดีของหมูกระทะมาหน่อย
กระทะสำหรับผมนะ
อ่า
อ่าก็จะมีความแบบเขาเรียกว่า original ไงก็แบบการย่าง
นอ
กลิ่นการย่างเราจะเลือกเนื้อย่างหรือว่าต้มก็ได้อ่าเรามันมีสอง option ไงก็ประมาณนี้อันนี้ละคร่าวๆนะครับ
แต่ผมว่าข้อเสียของคุณมีนะ
อ้าว
หนึ่งเลยส่วนใหญ่อะหมูกระทะมันจะเป็นเตาถ่านใช่ไหมครับซึ่งมันก็บางทีมันก็ร้อนเกินไปผมว่ามันคุมไฟไม่ได้
อืม
อ่ามันเร็วมันร้อนเกินมันทำให้เราแบบรีบกินเกินสำหรับผมนะ
เออ
อ่าแล้วทีนี้อ่ะข้อสองเลยคือควัน ควันจากการจี่นี่คือแบบโดนหน้าเต็มๆเลยเวลาโดนผมนะมันก็เหม็นใช่ไหมไอ้เคยเป็นใช่ไหม
เออ ก็ก็ใช่ก็ใช่ครับผมเคยเป็น
เออใช่ใช่ใช่ไหมเออเวลากลับไปห้องได้อาบน้ำไหมก็ไม่อ่าน้อง
อืม อ่ะ อ่าอาบอันนี้ผมอาบนะอาบใช่
เอาเหรออาบอยู่แล้ว แต่ผมเหม็นกุยผมคุณมากเลยนะวันนั้น
เออมัน
อื
ปกติมันกินนานไง
เอ้ยกินนานอะไรแล้วก็คือว่าอีกอย่างหนึ่งที่ผมไม่ชอบในหมูกระทะนะครับก็คือว่าการจี่ครับผมคือมันเป็นการเผาไหม้นะครับผมแล้วมันทำให้มีสารก่อมะเร็งเข้าได้นะครับผมอ่าใช่
กินนาน อื ม อ๋อ
ถ้าเราได้รับในปริมาณที่มากๆเนี่ยมันก็จะส่งผลเสียต่อสุขภาพของเรานะครับไอ้
ครับอ๋อก็โอเค
ใช่แล้ว
แล้วข้อดีของชาบูของคุณล่ะ
ข้อดีของและข้อดีชาบูของผมนะคุณรู้ไหมคืออะไร
อ๋อ คืออะไรครับ
นี่มีหม้อแยกให้ด้วยสองอันอ่า
อ๋อมันมีน้ำแยกเออ
ใช่มีน้ำซุปให้เลือกเยอะนะอย่างอย่างที่คุณไปกินน่ะเอ้ยไม่คุณไม่ใช่สิคุณไม่เคยไปกินนี่นา
ผมไม่เคยไปกินผมกินหมูกระทะ
อ่าเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังอ่ะคืองี้น้ำซุปมันมีหลายแบบให้เลือกอ่ะอันดับแรกเลย basic เลยครับ
อืมใช่ ครับ
standard น้ำซุปใสธรรมดาน้ำซุปดำของญี่ปุ่นอ่าทุกวันนี้มีน้ำซุปดำญี่ปุ่นด้วยนะคุณไอ้รู้ป่ะเนี่ย
โอ้ อันอันนี้ผมไม่รู้นะผมไม่เคยกินนี่เออ
เออ แล้วก็มีน้ำซุปรสต้มยำด้วยนะครับล่าสุดที่เพิ่มเข้ามาเลยในทุกรายการของทุกร้าน
อืม
คือน้ำซุปหม่าล่านะครับแต่ว่าก็จะมีการบวกเพิ่มนิดหน่อยเนาะเออเพราะว่าหม่าล่ามันแพงครับมาจากจีน
ใช่ ครับก็มาล่าก็แพงนั่นแหละ
อืม อ่า
แต่ของคุณก็มีข้อเสียนะครับชาบูคุณเนี่ย
ยังพูดไม่จบใจเย็นยังพูดไม่จบ
อ้าว ไม่บอกก็เลย
คุณรู้ไหม
อืม
ชาบูของผมมันมีข้อดีอีกอย่างหนึ่ง
อะไรวะครับ
ของผมอ่ะได้นั่งในห้องแอร์นะครับคุณไอ้
อืมก็น่าจะเย็น
อ่า
สบายกันทั่วหน้านะเออ
ใช่ เย็นฉ่ำเลยคือของคุณอ่ะนั่งร้อนๆใช่ไหมบางทีพัดลมพัดมาก็ไม่ถึงใช่ป่ะ
อืม
เออมันก็เลยทำให้แบบร้อนเออคือกินไปเหงื่อตกไปอ่ะมันก็ไม่ได้ feel อ่ะผมว่านะสำหรับผมแบบผมว่านั่งชิวๆกินในห้องแอร์แบบมีพนักงานมาเสิร์ฟให้หรือไม่บางทีเราก็บริการตัวเองเนี่ยมันก็ได้อีก feel หนึ่งนะครับไอ้ไม่ใช่แบบเดินไปหยิบนั่นหยิบนี่แล้วก็มาปึ๊บปึ๊บย่างไปเหงื่อตกหัวร้อนอะไรก็ว่าไปเออนะครับผมนั่งซ้ำคุณต้องเจอปัญหาแน่ผมคิดไว้
ปัญหาอะไรครับ
คือคุณเป็นคนกินเยอะใช่ไหม
ใช่ครับผมกินเยอะมากนะ
คุณกินไปเรื่อยๆ ถ่านมันมอดถ่านมันมอดถ่านมันมอด พอจะเรียกพนักงานมาเติมปุ๊บก็เอาถ่านที่มันไม่มีไฟให้เรากลัวแม่งจะร้อนอีกเสียเวลาเวลาใช่ไหมล่ะคุณไอ้
เออไม่ด้วย
นั่นไง แล้วก็รู้รู้ไหมว่าอีกเหตุผลหนึ่งอ่ะที่มันแบบที่ผมไม่ชอบสุดๆเลยนะคุณไม่เคยเป็นไหมแบบตอนกินเสร็จอ่ะคุณสังเกตไหมว่ากระทะมันดำนะ
ใช่ครับ
นั่นแหละมันไหม้ แล้วมันไหม้น่ะรู้ไหมว่าเกิดอะไร
เป็นไงครับ
มันส่งผลเสียต่อสุขภาพครับเนี่ยไง
โอ
เออกิ้นเยอะมันไม่ดี
อืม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 แต่
เออ แค่นี้แหละผมขี้โม้เยอะไปหน่อยแล้ว
ไม่รู้นะครับแต่สำหรับผมชาบูก็มีไงอ่าข้อ
อ่ะมีด้วยเหรอ
มีมีข้อเสียนะอ่า
เอาว่ามา
อ่าข้อแรกเลยห้องแอร์ใช่ไหมคุณอยู่ในห้องแอร์
อืม อืมครับ
แต่คุณกินอาหารที่มันมีควันไงแล้วมันตีข้างในห้องแอร์ไงมันไม่ระบายไงใช่ไหมล่ะแล้วก็อีกอย่างก็คือการต้มในห้องแอร์น่ะน้ำซุปบางทีการต้มมันมีมันเอาคุณดีดความเย็นน่ะถ้วยของคุณมันมีน้ำอยู่พอไปนานๆมันเป็นไขคุณจะกินยังไงให้อร่อยล่ะคุณก็ต้องเดินไปเอาจานเหมือนเดิมใช่ไหมล่ะแล้วก็อีกอย่างก็คือน้ำซุปในหม้ออ่ะบางทีเราต้มไปต้มไปเรื่อยๆเนื้อน้ำอ่ะน้ำมันไม่เหมือนเดิมมันต้องเปลี่ยนเรื่อยๆก็จริงอยู่ที่เราเติมเรื่อยๆแต่น้ำเศษน้ำที่เหลือไอ้พวกผงที่แบบเกิดจากพวกเนื้อพวกเศษเนื้อเล็กๆน้อยๆข้างใต้มันจะทำให้น้ำเค็มขึ้นอ่าคุณใช่ไหมล่ะอ่าอ่าอีกอย่างนะมันสร้างโซเดียมเยอะแล้วก็ทำให้เราเป็นไขมันในเส้นเลือดอุดตันได้
เอา เติม ครับผม
ก็ทำให้อ้วนนะฮะจริงอยู่ผมกินเยอะนะครับก็หมูกระทะผมกินเยอะแต่ชาบูก็ทำให้อ้วนไงก็อีกอย่างที่คุณบอกว่ามีพนักงานมาเสิร์ฟใช่ไหมคุณจะนั่งอย่างเดียวใช่ไหมก็บางอย่างบางที่เราก็ต้องเดินไปตักบ้างออกกำลังกายให้ย่อยบ้างไปนั่งแบบนั้นก็แบบอาจจะทำให้เราจุกได้ไงอืม
อืมโอเคครับคุณไอ
แล้วก็อีกอย่างหลายๆร้านผมอันนี้ผมไปเจอ เอส ที พี บอกมานะครับก็คือบางร้านไม่ refill น้ำฟรี ใช่ไหมบางร้านไม่
อืม
refill น้ำฟรีแต่ว่าหมูกระทะฟรีทุกอย่างนะ
เออแต่ว่า
ฟรีทุกร้านนะ
ไม่ทุกร้านนะครับคุณไอ
อืม
คุณคิดดีๆนะบางร้านเนี่ยที่ผมเคยถามเพื่อนมานะบางร้านนี่แบบซื้อน้ำแยกนะครับเป๊ปซี่ขวดหนึ่งก็สี่สิบนะ น้ำแข็งยี่สิบ
อืม
มันก็หมดไปอีกหกสิบแล้วนะคุณไอ
อันอันนี้ก็บางทีก็ร้านนะครับแต่ว่าแถวมมสของเรานะครับ
เออ
refill ฟรีเยอะนะครับ
อ้าว
เยอะนะผมว่าเยอะนะเอออีกอย่างอีกอย่างอีกอย่างข้อดีคืออากาศถ่ายเท ใช่อยู่ควันมันเยอะแต่อากาศมันถ่ายเทไงพัดลมก็เป่าออกก็จริงอยู่อาจจะนี่แต่ว่าอากาศมันบริสุทธิ์กว่าไง อยู่ในห้องแอร์อากาศมันจะอับได้ใช่ไหมล่ะอืมก็ประมาณนี้เอาเลยใจ
อืม โอเคครับผมยอมคุณก็ได้อ่ะ ผมยอมคุณละแต่ว่าเย็นนี้อ่ะคุณต้องไปกินชาบูผมเดี๋ยวเดี๋ยวครั้งหน้าผมไปกินด้วย
ผมต้องเสียเงินใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับผมชาบูกับหมูกระทะเนี่ยก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียทั้งคู่นะครับผมเราควรเลือกกินในปริมาณที่เหมาะสมอาจจะนานๆกินครั้งทีนะครับอย่างเราสองคนเนี่ยก็กินในช่วงที่มีโอกาสเนาะโอกาสก็ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับผมก็
ครับ เงินก็แทบจะไม่มีครับช่วงนี้
ใช่ครับเนื่องจากว่าติดเรียนนะครับผมติดสอบนะครับอ่านหนังสือสอบนะครับผมช่วงนี้อาทิตย์ไปล่าสุดก็เป็นนัดกันไว้ตั้งแต่สองอาทิตย์เลยแล้วแล้วแบบเพิ่งจะได้ไปอ่ะใช่ไหม
ครับ อืมครับใช่ใช่ครับก็มีงานเยอะอะเนาะติดงงติดงานช่วงนี้ก็ปลายปลายเทอมแล้ว
เออ จริงใช่ครับผม
ก็มีสอบบ้างมีงานมีอะไร
จริง คนที่ชวนนี่ก็ค่อนข้างจะกระทันหันเนาะว่าไหม
เออใช่ใช่
นัดปุ๊บไปปั๊บเลยอย่างเช่นแบบนัดบ่ายเนี่ยไปเย็นนี้ปุ๊บเลยก็ไม่กล้าให้ผมแบบดูเงินในบัญชีบ้างเลยเนาะเออแบบดูเงินในบัญชีบ้างให้แบบถามดูตารางงานชีวิตอะไรบ้างก็ไม่เลย
แต่ว่าบางคนก็มันของมันขาดไงก็อยากไปกินเย็นนี้อะแล้วก็ชวนเพื่อนไงมันหิวมันอยากใช่ไหมล่ะ
ใช่
เพราะว่าบางทีถ้ารอรอไปก็อาจจะเงินหมดก็ได้นี่ไงคุณหมูกระทะเนาะร้านในดวงใจนะครับคือร้านโพสีครับของมมสหน้ามอเรานั่นเองนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็เนื้อ
เออผมก็เข้าใจมัน
ค่อนข้างที่จะ ดีเลยนะครับที่ที่เด็ดของผมคือน้ำจิ้มเพี้ยนั่นเองนะครับอร่อยมากกินกับเนื้อวัวนะครับอื
อื
ม
มราคาที่เท่าไหร่ครับคุณไอ
อ่าหนึ่งร้อยแปดเก้านะครับ
โอ้ร้อยแปดสิบเก้า
อืม ใช่ครับ
อุ้ยก็ถือว่าไม่แพงเนาะ
ใช่ครับเข้าถึงได้ง่ายๆเลยนะครับอ่า
อ่าไปลองกันได้นะครับส่วนสำหรับผมเนาะผมยกให้ที่หนึ่งเลยในใจผมในตอนนี้นั่นก็คือร้านซุกี้ตีน้อยครับผมอ่า
โอ้ เอาได้ยินบ่อยๆฮะ
ใช่อยู่ที่ มหาสารคามของเราเนาะก็อยู่ที่ตลาดต้นสนนะครับบริการผมให้เต็มสิบเลยครับผมมีรถมา
อ๋อ
บริการ
ที่ได้ยินก็คือมีแบบ robot ไอ้พวก เอ ไอมาส่งใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ใช่ มี robot ครับผมเนื่องจากกดสั่งในแอปได้สบายเลยครับมีน้ำ
อื ม
refill ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็มีของทานเล่นนิดๆหน่อยๆนะครับผมก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับผมแต่โดยรวมบรรยากาศถือว่าดีครับผมราคาจะอยู่ที่สองร้อยสิบเก้านะครับผมบวกน้ำ refill ด้วยก็เป็นสองร้อยห้าสิบกว่าบาทนะครับผมแล้วก็บวก
สองเจ็ดหก
ภาษีนะครับก็เป็นทั้งหมดคือสองร้อยเจ็ดสิบหกนะครับผมคือรวมทั้งน้ำ refill แล้วก็ภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่า
โอ้ มีภาษีด้วยเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับ
โอโอเคครับ
มีภาษีมีภาษีอ่ามีภาษีด้วยเออ
ก็น่าจะมีภาษีแหละ อ่า
แต่อย่างไรก็ตามนะครับตีน้อยอ่ะจัดโปรโมชั่นบ่อยมากบอกเลยรู้ไหมช่วงที่แล้วอ่ะผมไปกินอ่ะสี่ทุ่มนะครับจับบัตรคิวสี่ทุ่มคุณไอ้ผมได้กินตีสี่ครับ
กิน โอ้โหช่วงโปรอะเนาะคนน่าจะ
ช่วงโปร
คิวน่าจะเป็นร้อยนะผมว่าเนี่ย
อุ้ยผมได้บัตรคิวที่แปดสิบหกครับพี่ไอ้เอ
โอ้ โห
อ
ยาวๆกันไปนะครับผมจะได้กินก็จะหลับคาร้านพอดีนะครับ
อ่าใช่แต่ถ้าไปกินหมูกระทะพี่ไอ้นี่คือน่าจะได้กินเลยเนาะ
โอ้ ใช่ได้กินเลยครับอืม
จริง อันนี้พวกเราสองคนก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผมจะเลือกทานชาบูหรือหมูกระทะก็
แล้วแต่คุณครับ
<laughs> แล้วแต่คุณซะด้วยโอ้ย
อันนี้อยู่ที่ความชอบนะครับ
อ่า
feel ยังไงก็สามารถกินทั้งสองอย่างได้เลยนะครับเอาจริงๆนะครับ
อ่าครับผมสวัสดีครับผมวันนี้พวกเราก็ขอลาไปก่อนนะครับผมปิดกล้องปิดกล้องไปไปไปกินชาบู
สวัสดีครับผม ไปไปไป ไปไปไป
ไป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 ชาบู
ไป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  คัด
มันไม่อย่างเนี่ย ไม่ไม่นั่งไม่นั่งหักดิ มึงแบบยืนคุยเฉย
เฮ้ยทำอะไรวะ
อ๋อถามกวางอ่ะว่าจะไปกินอะไรอ่ะ
กวาง
อืม
คุยกับลุงบันเนี่ย <laughs> หมูกระทะ
ถามกวางแล้วกวางบอกชาบู